เปิดชีวิตเต่าอรสาอดีตภรรยาจอมพล โชคหล่นทับ นอนเสวยสุขในวัย 80 ปี ถือเป็นอีกหนึ่งอดีตนางเอกคนดังที่ในอดีตนั้นมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับอรสาอิสรางกูลณอยุธยา ดาราภาพยนตร์ไทยฉายาเต่าไทย ในวงการบันเทิงกว่า 40 ปี โดยอรสานั้นเป็นอดีตขวัญใจวัยรุ่นชื่อดัง ช่วงต้นปีพ.ศ. 2500 ถึงกลางปีพ.ศ. 2510 สมัยนั้นขอบอกเลยว่าอรสานั้นโด่งดังมากๆ เป็นนางเอกสาวสุดฮอตเลยก็ว่าได้ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรู้จักอรสา โดยเธอนั้นเป็นบุตรสาวของอดีตพระเอกและนักพากย์ชื่อดัง หม่อมหลวงรุจิลาอิสรางกูล ฉายามนุษย์หกเสียง และมาลาศรีอิสรางกูลณอยุธยา ศิลปินแห่งชาติ ประจำปีพ.ศ. 2542 และเป็นพี่สาวของดาราวัยรุ่นในอดีต จิรศักดิ์อิสรางกูลณอยุธยา และดาราเจ้าบทบาท จิรวดีอิสรางกูลณอยุธยา ตลอดระยะเวลาที่อรสาอยู่ในวงการนั้น ก็มีแต่คนรักและอินดูเธอมากๆ เพราะมีนิสัยที่น่ารัก ซึ่งก่อนหน้านี้อรสาเคยเผยกับสื่อว่าตนเองนั้นไม่ค่อยถนัดเล่นบทนางเอกสักเท่าไหร่ แต่เวลาที่ได้เล่นบทตลกๆนั้น รู้สึกมีความสุขมากๆเลย ก็เลยเลือกมาแสดงทางด้านตลกแทน โดยปัจจุบันอรสานั้นอายุ 79 ปีแล้ว ทุกวันนี้เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คอยดูแลคุณแม่มาลาศรีที่ตอนนี้อายุ 100 กว่าปีแล้ว แม้ว่าอรสาจะไม่มีสามีอยู่ตัวคนเดียว แต่ว่ายังมีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น เป็นครอบครัวใหญ่ อยู่กับน้องๆหลานๆ ช่วยกันดูแลคุณแม่ มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาบ่อยๆ แล้วหากใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าอรสานั้นเป็นอดีตภรรยาคนที่ 81 ของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ อดีตนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 11 โดยทางด้านจอมพลสฤษดิ์มีอนุภรรยาจำนวนมาก เขาได้ฉายาว่าจอมพลผ้าขาวม้าแดง โดยมีการบันทึกเอาไว้ในหนังสือว่าอรสานั้นเป็นภรรยาคนที่ 81 ของจอมพลสฤษดิ์ซึ่งถือว่าเป็นคนสุดท้ายแล้ว แต่ก็อย่างที่บอกว่าปัจจุบันนั้นอรสาอยู่คนเดียวไม่มีคู่ครอง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคุณแม่และน้องๆ รวมถึงหลานๆด้วยค่ะ